อ๋อ
ขณะนี้นะคะ
ดีแล้วแบบนี้แหละมันค่อยอร่อย
เรา
แบบถาดแบบเนี้ย
หลังจากเลิกงานนะคะเรามากินหมูกระทะ
โอ๊ย
เฮ้ยน้องนิ่ง
น้องนิงกับน้องทิมติ
น้องเดียว
อีหยังนะ
บ่ชัดเว้าไหม
อีบึง
บักกึมเนี่ยบักกึม
บอกกูไหม
อ้าวคุณเมีย
นาย
ในสายยาได้แต่ละคน
อืม
เอาผักมีแค่นี้เหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่มีผักอันอื่นเลย
อันนี้อันนี้ อันนี้คุณหลอกหลอน
ว้าย อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
อันนี้คนปึงนี่นี่คนปึง
อืม
ไปตองโดนตีอุกตะอุย
อีหย
อะไร
ั
สู้ไปเต้นนั่นนั่นนะ
ง
เฮียนั่นเฮียนั่นไหม
เขาบ่ซีเรียสก็ทะคือทางนั้นเนาะ เขาบ่มีเรื่องซีเรียสเนาะ
เครียดด้วยล่ะ
จ้า
อันนี้มีฉายาป่ะนี่
สายันเลย
ฮะทีม
ฮะ
ฉายาจัน
มีฉายาป่ะนี่
หลาย
เมียจาม
ไม่ก็
แมวตะโปย
เป็นแต่บัว
โอ้ยโอ้กูเบื่อยปาดแล้วมีแต่หมูอะคักเลยอะหมูกระทะอะ
กับหมูกระทะไหม
อืมแต่ยังว่าน่ะบ่มีแนวอื่นเลย
ว่าแต่งเขาจีว่าหมูกระทะดิ
คือบ่มีแนวอื่นเลยนะ
บ่มีอะไรกับหมูกระทะ
อุ้ยสร้างเขากินน้ำมัน
สั่งก็สั่งแหมข้าวอิหยัง
มันมีกับอาหารตามสั่ง
มันมีตามสั่ง
เอาบ่เว้ย
เราต้องกินไหนอะ
เอาไปข้าวหมูกรอบ
แม่
ว่า
เอา เอิ้นผู้เดียวก็ได้บ่
เอากะเพราหมูกรอบเนี่ยค่ะ สองจาน
สู้สู้อย่างกันได้เรือนติ
มันเอิ่นแต่แม่แต่แม่อยู่ใส่เห็นแต่พ่อมันคือบ่เอิ่น
จากเรา
พ่อแล้วยืนอยู่หันมันคือบ่เอิ่นแล้วตอนนั้น
ถ้าเจอพอหันเนาะพอแล้วสิไปนอนเดี๋ยวหันเกิดเอา
เราบ่ได้ไปดอกมื้อนี้จนกว่าจนกว่าเราสิหนี
กำลังจะเบียดกันเรื่องกันตอนเนื้อแล้วเดี๋ยวนี้
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวสูว่าท่านกันบ่
เพื่อนนั่นผิดกันละพี่น้อง
เฮียนนั่นญาติซีนแล้วญาติซีนดาดเวียเฮาควรไปกินซีนดาดฟังพุ่นบ่ควรไปกินซีนดาดฟังพุ่นบ่
เอาอย่าบอกนะเอฟเฟกต์อันนี้อีกแล้วอ่ะ
อิหยัง
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ฟิลเตอร์บ่
อิหยัง
อืมเอาไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนได้อยู่ได้อยู่
เอฟเฟกต์อิหยังโทรศัพท์
เอฟเฟกต์ของของไลฟ์สด
ว้าวเงินทิปสามพันจะโอนให้คนละสามร้อยนะ
จากใคร
ใครเหรอ
อ๋อ เมื่อคืนน่ะเหรอ
ใช่
ใครได้อะ
นักดนตรี
ใครได้ทิปสามพัน
เขาตีฉินอยู่ด้วย แบงค์เขา
อันนั้น
ผู้ใดให้
หมอลำเนี่ยนะให้มือใดตีเป็นลายมือวานมือก่อน
ติ อ๋อ
เพิ่นให้ผู้ละพันผุนนี่แหละ
พี่ตายก็ไอแม่ไข่พุละพัน
โอ้ก็เป็นตาให้ล่ะเขาได้หลายคือหยังนี่เขาได้ผู้ละเจ็ดพันมัน
เออ พี่ใจเด็ดพระเกียรติพัน
น้ำผู้เดียว
ระหว่างใดกัน
ไข่ดาวด้วยครับ
ของหนูธรรมดาค่ะ
บรรยากาศดีมาก กลางทงเลยค่ะพี่น้อง
ธรรมดาจานหนึ่ง ไข่ดาวจานหนึ่ง
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เอามาสองโลด
เอาเหมือนกันเลยครับ
เอามาเหมือนกันกันนะ
เออเอามาสองโลดไม่กินแม่กินก็ได้
บ่กิน